ที่มันบอกมันถือกองที่ว่าอยู่ทางเพชรบูรณ์แม่
เอาถามมันด้วย
ครับ สร้างขึ้นรถกลับบ้านครับผม บ้านโนนธาตุนะครับผมอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
หิวเข่าเลยเรื่องมาเลยนะ อีกหนึ่งผลงานเพลงครับ จังสารต่อในรูปแบบด้านนี้ ได้ที่อีกรอบหนึ่งจะเจอกันเวลาสามทุ่มตรงโดยประมาณครับ
ส่งท้ายส่งท้ายอีกสักหนึ่งผลงานเพลงในช่วงนี้ก็แล้วกันค่ะ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครได้
ครับตอนนี้ก็แห่เสร็จแล้วนะครับ ทีมงานช้างของเราก็จะเดินทางขึ้นรถนะครับผมกลับบ้านนะครับ อ่าชูงวงหน่อยเร็วชูงวงหน่อย อ่า ครับผม ครับ อ่ามาเลยครับมาเลย รถแห่ก็ จะเล่นกลางคืนนี่นะครับผม คนเยอะมากครับวันนี้มีหมอลำ
กลับแล้วเนี่ย
กลับแล้วครับกลับแล้วสร้างกลับแล้วครับผม รถช้างมาแล้วรถช้างมาแล้วครับผม พ่อใหญ่มาแล้วอ่ะ ช้างขึ้นรถ เออจอดตรงนี้นะ
เรารู้จักเยอะเรารู้จักเยอะ
มาเลยมาเลย โอ้ อะไรอย่างนี้ครับนี่ โอ้ ทางรถแห่ทางรถช้างครับ ช้างจะขึ้นรถนะครับผม วันนี้มีหมอลำนะครับผมขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับ อ่าเนี่ยเลยจอดเนี่ยเลยจอดเนี่ยเลย เนี่ยสอบเนี่ยเลย คนหลายแห่งครับมันนี่ บรรยากาศ
หัวหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคนต้อนท้องช้างได้ไหม
กี่คนครับกี่คน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
จะคนจะคน
สี่ห้าคนเหมือน
หามาเลยครับยกคู่ยกคู่ครับผม ครับ ตามศรัทธาตามศรัทธา ครับ ช้างเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม คนเยอะมากเลยครับ อ้าว ครับ โอมาสองหมื่นห้าครับผมครับเดี๋ยวนำบัตรไปให้ด้วยพ่อ ครับผม อ่าขึ้นรถกลับบ้านแล้วครับผม
สองหมื่นห้า
ที่มันหมอมันถือกองอยู่อายุทั้งเพชรบูรณ์
เอาถามคนตัว
ครับ สร้างขึ้นรถกลับบ้านครับผม บ้านนนทาตนะครับผมอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น ครับพ่อแม่พี่น้องส่งช้างขึ้นรถนะครับผม ปามสัตว์เนื้อปาม ปามสัตว์เจียงเนื้อปาม สัตว์เจียงเนื้อ ครับช้างเดินทางกลับบ้านแล้วครับวันนี้นะครับผม ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับ อ่ ประมาณสามชั่วโมงครับ
คนที่เราทำ
ครับสามชั่วโมงกว่า
ใจหลานหนึ่ง
ครับผม
ลูกเราตาย นั่นไงเรานั่งอยู่ตรงนั้น
ครับ
ไปดูสิจำกันได้
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมมาส่งช้างขึ้นรถนะครับ เดินทางกลับนะครับผม โดยสวัสดิภาพเนาะ ครับโอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับผม
ครับคุณแม่ เอฟ ซี มาจากปัทายนะครับแวะเอาคะแนนมาให้ อ้วน
รับรางวัลหน่อยเร็ว
ชุนหน่อยชุน สาธุครับขอบคุณหลายๆ
เออรอบรูปรอแท้
ครับ
ยืนท้ายจะหน่อยครับเอ้า
ไปยืนท่าค้างก็ได้ครับเนี่ย
นั่นนี่ครับ
ถ่ายรูปแม่เด้อถ่ายรูปแม่
เราจะส่งความสนุกตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปอยู่กับพวกเราตั้งแต่ซาลาเปาเมสิกขอนแก่นหน่วยที่หนึ่งเชิญครับ สวัสดีครับ กับเรา ให้ความแก้มกับเราวันนี้โศกเราหัวใจเรายิ่งยอมหมดโศก ริมฝั่งโขงที่วันนั้นสองเราอยู่เดินเคียงคู่พี่กับน้องมองพี่รู้ไหมปัดนี้ไปคือจะไกลเสียแล้วเพื่อมันแล้วไกลประเทศปารังดังละทีที่ไม่สิเป็นทางสังลา มันละน้อยมานั่งและตาซอยมาส่ง ซึ่งหัวใดที่ความสดใสไปมือหนึ่งหนึ่งแม่นักเอ้ยยังใจเปิดเปิดตะบันสุขตาโอสำนาลูกเก่งแม่มายามโอสำนาลูกเก่งแม่มายามมีแต่คนมาทำมาทำพวกเป็นครูนกครูก็เที่ยวมาคอยนกครูก็เที่ยวมาคอยมาดมตำรวจน้อยก็คอยมาคุมสาวก็เอาคนมาคุม
ไปไปนะ
โอ้นอไอเก็บต่อจอฉันสามแม่ห้ามคนทางทำให้เกินที่แฟนตามมันธรรมดาแต่คืนแค่วันนั้นคืนเห็นแต่อกที่บอลก็พอก็ว่ากับเป็นราคาให้หักใช่ไหมก็บอกฟังนี่ดอก ให้มันเสยไม่หักคนไทย สบายใจได้เพียงได้ไรได้พูดได้คุยอาโมสุยสุยเป็นช่องประตูกับหูได้เนาะ
ครับนี่นะครับผม
ตอนนั้นตอนไปมอบเงินลูกสาวออกไปอยู่
ครับ ครับขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
จ้า มีบุญต่อกัน
โอ้มันนี้ได้มาแห่งานอยู่บ้านสัมบันพี่น้องแล้วครับมันนี้เนาะครับผมบ้านนนทาดเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ อ่า สร้างเดินทางกลับบ้านแล้วครับผม อ่าโชคดีไม่ใช่ครับเจ้าภาพเจ้างานเนาะ ครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ ปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณท่านเจ้าภาพเป็นอย่างสูงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ครับผม ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าขอบคุณครับผม
อะไรจ้า